สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่อง CDR Channel by Chadarak วันนี้นะคะแต่ก็จะพาลูกค้าทุกท่านมาชมหินอีกหนึ่งคอลเลกชันซึ่งเป็นหินตัว top ของเมืองไทยเลย หินตัวนี้เขาเรียกว่า King of Marble เป็นหินสีขาวที่มีลวดลายสวยมาก เดี๋ยวเราพาลูกค้าทุกท่านไปชมกันไปค่ะ และเราก็มาถึงหินที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะคะ เขาเรียกว่าหิน STATUARIO มาจากประเทศอิตาลีค่ะ character ของหินตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสี milky เขาเรียกว่าสี milky นะคะ จะเป็นสีขาว แล้วก็จะมีเส้นแร่สีเทาตัดผ่าน แล้วก็จะมี สีทองแซมๆนิดหน่อยนะคะ STATUARIO ตัวนี้นะคะ มีราคาตั้งแต่ถูกถึงขั้นแพงมาก มูลค่าตัวนี้อยู่ที่ราคา 35,000 บาทต่อตารางเมตร ข้อแตกต่างต่างกันยังไง STATUARIO มีหลายเกรดเนาะ จะเห็นได้ว่าเนื้อของหินตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อแก้วเลย เป็นแก้วเป็นผลึก เวลาเราเคาะนะ เสียงมันก็จะดังปอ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 ง ถ้าหินทั่วไปจะไม่ดังมาก ความแข็งแกร่งของหินตัวนี้เนี่ยจะแข็งแกร่งที่สุดละ ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะเอาไปทำเกี่ยวกับผนังบ้านบ้างทำเป็นผนัง book match หรือทำพื้นบันได หรือทำเคาน์เตอร์ island ในบ้านนี่เหมาะมากสำหรับบ้านที่เป็นสไตล์ modern หรือสไตล์คลาสสิกใช้ได้หมดเลยค่ะ และวันนี้คือไฮไลท์คือลูกค้าได้ใช้หินตัวนี้ตัว top พระเอกตัวนี้เลยนะคะ ไปทำบันไดบ้าน เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าตัดออกมาแล้วต่อลายออกมาแล้วจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ที่อยู่ตรงข้างหน้าของเรานะคะ ก็เป็นหิน STATUARIO ที่ตัดออกมาแล้วเป็นบันไดแล้ว แล้วก็ทำการเซาะร่องเห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่าเซาะร่องแล้วก็เจียกลม ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการไดเลของหิน แต่ยังไม่ครบนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้ทั้งหมดอ่ะ2ขั้น2ขั้นเอ้ยไม่ใช่2ชั้น2ชั้นด้วยกัน แล้วก็ตัดต่อลายเป็นลาย book match ออกมาสวยงามมาก จะบอกว่าคือตัวเองเห็นด้วยตาเปล่าตอนนี้คือหินตัวนี้เนี่ยเนื้อเขาเป็นผลึกแก้ว สีเขาก็จะเป็น milky white นะคะ แล้วก็จะมีเส้นดำพาดอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วค่ะว่าตัวนี้เป็นหิน top ของหินอ่อนเลย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อว่าอีกหนึ่งขั้น อีกหนึ่งชั้นของบันไดตัวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวรอชมไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะพี่โม
หน้างานค่ะคุณแต้ว
เราอยู่กันที่หน้างานนะคะ เป็นตัวหิน STATUARIO ที่มีการไดเลจากที่โรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราติดตั้งงานบันไดสำหรับตัว STATUARIO เนี่ยจะมีความสวยงามขนาดไหน แต่ก่อนที่จะเข้าไปพี่เห็นหินอยู่ 2 ชนิดพี่โมที่ปูแล้วก็ติดตั้งอยู่ด้านนอกนะคะสำหรับหินตัวนี้นะคะ ทั่วไปเนี่ยจะเป็นผิวเงาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าลูกค้าหลังนี้ใช้เป็นผิวพ่นไฟปั่นแป้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
เนื่องจากอะไรคะ
ลูกค้าค่ะต้องการให้เห็นถึงความเป็นหินธรรมชาติโดยโชว์เนื้อของเขาขึ้นมาแล้วก็มันเป็นภายนอกเนาะถ้าเกิดเราทำเป็นผิวเงาอะค่ะลูกค้าเขามองว่ามันจะมีการตกแสงของแสงกระทบออกมาค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่คิดว่าหลาย ๆ คนถ้าเห็นภาพรวมของบ้านหลังนี้แล้วค่ะ จะต้องถามแน่ ๆ ว่าหินตัวนี้คืออะไร นี่เลยค่ะ หินแกรนิตนะคะ ที่มี texture เป็นหน้า split ปูดขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะดูเป็นเหมือนภูเขาเนาะเหมือนเรามีหินภูเขาติดตั้งอยู่รอบบ้านเลยสำหรับหินตัวนี้นะคะ ชื่อหิน Natural Split Granite ค่ะ จะมีความหนาพิเศษอยู่ที่ 3 เซนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาติดตั้งด้านนอกเนี่ยจะต้องมีวัสดุที่เป็นวัสดุค่อนข้างจะพรีเมียมนิดนึงเพราะว่าการยึดติดของน้ำหนักหินเองกับตัวโครงสร้างเนี่ยก็จะต้องเยอะด้วยพอสมควรโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมหินงานบันไดด้านในกันไปค่ะพี่โม โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างฮาร์ดวันนี้นะคะช่างฮาร์ดเป็นทีมติดตั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ติดตั้งงานบันไดหิน STATUARIO ของเรา ช่างฮาร์ดคะมีลูกค้าหลาย ๆ เจ้านะคะ สอบถามเข้ามาแล้วก็อยากรู้ว่ามันมีวิธีการเตรียมยังไงสำหรับงานติดตั้งหินอ่อนปูบันไดค่ะ ฮัลโหล
เราก็ต้องเตรียมระดับแล้วก็หาลูกขั้น
เตรียมระดับหาลูก
อืม
บันไดครับ
ขั้น ค่ะ
ตั้งแต่ชั้นบนลงชั้นล่าง
ค่ะ
ชั้นบนลงชั้นล่าง
ครับ
หาลูกขั้นที่ตีลายไว้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ แล้วก็หาระดับทีลายไว้ก่อนแล้วเราก็ไล่ปู ตัวตั้งไล่
ลาย
อืม
ปู top ลงไป
แล้วก็
เพื่อให้ขั้นเนี่ยมันเท่ากัน
อืม
โอเคค่ะช่างฮาร์ดแล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยอยากรู้เลยก็คือสำหรับปูนที่เราใช้ในการติดตั้งเนี่ยค่ะ ต่อให้เป็นหินขาวเนี่ยจำเป็นไหมคะว่าเราจะใช้วัสดุในการเป็นปูนก่อธรรมดาที่มีสีเทาเข้มอะค่ะ
จำเป็นครับ
จำเป็นเนาะต้องเป็นสีขาว
ครับ ใช่ครับต้องเป็นปูนขาว
ต้องเป็นปูนขาวเท่านั้นเนาะเพราะไม่งั้นมันจะมีในเรื่องของการซึม
ครับ ไม่งั้นมันจะมีการติด
อ๋อซึมแล้วก็ทำให้หินเนี่ยเหมือนมีคราบของปูนขึ้นมาน้ำปูนขึ้นมาเนาะช่างฮาร์ดเพราะเราใช้ปูบันไดในระยะยาวนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวัสดุในการติดตั้งเนี่ยก็ต้องเป็นวัสดุที่เหมาะสมกับงานหินของแต่ละชนิดด้วยค่ะ ท่านใดนะคะ ที่เลือกใช้หินอ่อนสำหรับปูติดตั้งงานบันไดนะคะ เราแนะนำให้เลือกใช้เป็นยังไงดีคะพี่โม
เป็นโครงสร้างปูนเหมือนบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าโครงสร้างปูนนะคะ จะมีความแข็งแรงคงทน ยึดติดง่าย แล้วก็ไม่มีการให้ตัวของวัสดุนะคะทำให้มันเหมาะสมกับหินอ่อนที่มีน้ำหนักเยอะค่ะ
ค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีโครงสร้างเป็นโครงสร้างเหล็กอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ไม้วีเวอร์บอร์ดเนี่ยในการปิด แล้วก็เลือกใช้วัสดุเป็นหินอ่อนในการติดตั้งเนี่ย ด้วยความที่หินอ่อนนะคะเขามีน้ำหนักในการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะพี่โม
ใช่ค่ะ
ถ้าไปติดอยู่บนไม้วีเวอร์บอร์ดเนี่ยค่ะ หรือว่าโครงเหล็กเนี่ย ด้วยความที่ไม้เนี่ยเขามีการให้ตัวอยู่แล้ว หินอ่อนของเราเนี่ยจะเป็นหินอ่อนที่เป็นธรรมชาติเนาะ จะไม่มีการยืดหยุ่นตัวได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้งานระยะยาวอะค่ะ
ใช่
ต่อให้เราใช้หินแกรนิตก็จะไม่ได้ทำให้ความปลอดภัยในเรื่องของงานติดตั้งบันไดด้วยโครงสร้างเหล็กกับตัววีเวอร์บอร์ดปิดทับเนี่ยค่ะพี่โม แข็งแรงคงทนแน่นอนค่ะ เพราะว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยมีการเดินน้ำหนักค่อนข้างเยอะเนาะ
ใช่ค่ะน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
มันจะมีการให้ตัวเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่เลือกใช้หินอ่อนในการติดตั้งแนะนำเป็นปูนจะดีที่สุดเนาะพี่หมูเพราะว่ายึดติดคงทนแล้วก็แข็งแรงแน่นอนค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีแค่งานบันได STATUARIO นะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของบ้าน ยังมีส่วนไหนอีกนะคะพี่หมู
จะมีส่วนของชั้น 1 ชั้น 2 ค่ะ เป็นงานผนังอีกมากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ความสวยงามของหินที่ลูกค้าเลือกใช้หินชาดารักติดตั้งในบ้านหลังนี้กันค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่เราพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูความสวยงามของหิน STATUARIO ที่ลูกค้าเลือกใช้ติดตั้งงานบันไดสำหรับลูกค้าเจ้านี้นะคะ ก็เลือกใช้หินอีกหลากหลายเลยค่ะ ที่ติดตั้งทั้งภายในแล้วก็ภายนอกใช่ไหมคะพี่โม
ใช่ค่ะ โมต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่เลือกใช้หินชาดาราค่ะ และอนุญาตให้บริษัทและทีมงานนะคะ เข้ามาถ่ายทำขั้นตอนการติดตั้งบันได และถ่ายทำหินตัวต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ให้ความสนใจในเรื่องของหินอ่อนหินแกรนิตเนาะพี่โม ก็สามารถติดต่อพวกเราทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคน แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่
อยู่ที่ไหนหน้างาน
ไม่
ในส่วนของบันได
อยู่ เพราะมันจะต้องมา ทำไมโมเดินหา โมเรามาถ่ายรูปเราต้องให้ความร่วมมือกับช่างเนาะยกปูนค่ะติดบันไดกัน
ไป ไป ช่วย ติดตั้งกันเลยค่ะ
มาแล้วจ้า
น้องก็ตัดไปลง
ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานทัวร์แล้วก็พาชมความสวยงามของบ้านหลังนี้นะคะ
ใช่ อ้าวแม่บอกว่าแม่